สวัสดีครับ EP นี้จะเป็น EP ที่ 5 นะครับ เป็น EP เกี่ยวกับการ ใส่เอฟเฟกต์เสียงนะครับ เสียงพูดนะครับ ใส่ EQ คัด EQ ใส่คอมเพรสเซอร์นะครับ ใส่เสียงที่เป็นเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ แล้วก็ ในการลดเสียงเพิ่มเสียงในส่วนของ ดนตรีประกอบด้วยนะครับ โอเคครับ ในส่วนวิดีโอนี้นะครับ มันจะมี 2 ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือส่วนที่เป็น เสียงพูดนะครับ
สวัสดีครับ EP นี้ก็จะเป็น EP ที่ 4 แล้วนะ
อีก track หนึ่งของผมก็จะเป็นส่วนดนตรีอย่างเดียวเลยนะครับ สองส่วนนี้นะครับ เราจะสัมพันธ์กันนะครับ ถ้าเป็น track ที่พูดนะครับ เราจะ ให้มันดังกว่า track ที่เป็น track ที่เป็น sound ประกอบนะครับ
สวัสดีครับ EP นี้ก็
อันนี้นะครับ2 track เนี้ยนะครับ ตอนนี้ความดังมัน เรายังไม่ได้แบบ เขาเรียกว่า automation เสียงเครื่องดนตรีนะครับ
สวัสดีครับ EP นี้ก็จะเป็น EP ที่ 4 แล้วนะ
เห็นไหมครับเครื่องเสียงเพลงมันจะดังกว่าเสียงพูดนะครับ วิธีการทำนะครับ เรามาตรงนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะ ใส่ ลดเสียงเพิ่มเสียงของเครื่องดนตรีเรามาดูเสียงพูดก่อนนะครับ เสียงพูด
สวัสดีครับ EP
นะครับ มันยังค่อยอยู่แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูการ จัดระเบียบเสียงและการ คัด EQ ของเสียงพูดนะครับ เรามาในส่วนสุดท้ายเลยครับ ส่วนที่ 7 นะครับ ส่วนที่ 7 จะอยู่ตรงนี้นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 นะครับ ส่วนที่ 6 ครับ ขอโทษครับ ที่เป็นรูปเครื่องดนตรีอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นโน้ตดนตรีตรงนี้นะ กดตรงนี้ 1 ครั้งนะครับ เสียงพูดของเราจะอยู่แบ่งออกเป็นนะครับ ตรงนี้แยกเป็น track 1 2 3 3 track นะครับ track นี้คือ output นะครับ output ที่ส่งออกนะครับ audio track ที่ 1 นะครับ ในส่วนนี้เราจะพิมพ์ชื่อดับเบิลคลิกเข้าไปเป็นเสียงพูดก็ได้นะครับ อันนี้จะเป็นเสียงดนตรี ผมจะใส่คำว่า song เข้าไปนะครับ จะได้รู้ว่า track ไหนคือ track ไหนนะครับเดี๋ยวมาฟังก่อน
นี้ก็จะเป็น EP ที่
โซโล่นะครับ
4แล้วนะครับ
ตัว S คือโซโล่นะครับ ตัว M คือ mute นะครับ ตัวนี้ตัว R ตัว R คือการ record นะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้ record นะครับ เราจะไม่ต้องใส่ โซโล่นะครับ กดตัว S ไว้ก่อน เราจะฟัง track เดียวก่อนนะครับ
EP นี้จะพูดถึงการใส่ transition นะครับ
ก่อนอื่นที่เราจะ ทำการเบาเสียงลดเสียงเครื่องดนตรีนะครับ เราจัดการเสียงพูดก่อน เสียงพูดนะครับ เอฟเฟกต์แรกที่เราจะใช้นะครับ เขาเรียกว่า EQ นะครับ Equalizer นะครับ คือการจัด ความดังเบาหรือจัด Dynamic หรือว่าย่านความถี่ต่างๆของ เสียงที่เราพูดมานะครับ จริงๆแล้วปกติคนเรานะครับ ย่านเสียงที่ทุกคนที่จะไม่ค่อยได้ยินเลยนะครับ มันจะอยู่ย่านไม่เกิน 40 ตรงนี้นะครับนี่นะครับ 40 เราเอาเมาส์คลิกดูนะครับ มันจะเห็นตัวเลข 40 อยู่ข้างล่างนี้นะครับ 20 50 100 นะครับย่านความถี่จะอยู่นี้ 40 อยู่ประมาณตรงนี้นะครับ เขาเรียกว่า low cut นะครับ low cut คือการ คัดเสียงที่เป็นเสียงต่ำออกทิ้งให้หมดนะครับ เพื่อที่ย่านเสียงต่ำเนี่ยจะไม่ไปรบกวนย่านเสียงอื่นๆนะครับ มันจะไม่ไปรบกวนเสียงเพลงที่เราเปิด ด้วยนะครับ โดยการดับเบิลคลิกเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ เลื่อนมาถึงตรง 40 หรือ 35 ตรงนี้ก็ได้ครับ เอาแค่ 35 ก็พอก็ได้ครับ อยู่ระหว่างนี้นะครับ เราเปิด play ดู
แล้วก็การใส่ตัวหนังสือใน
เห็นไหมครับ ปิดก่อนนะครับ
DaVinci Resolve นะ
เนี่ยครับย่านความถี่ตรงนี้ครับ ที่มันเป็นเสียงต่ำมา เราไม่ต้องการอยู่แล้ว เพราะว่าคนเราฟัง ย่านเสียงนี้ไม่ได้ยินอยู่แล้วนะครับ ตัดทิ้งไปได้เลย
ครับ วิธีการทำยังไงเรามา
ทีนี้ EQ นะครับ สามารถ เพิ่มความ แหลมหรือเพิ่มความชัดของเสียงนะครับได้นะครับ
ดูกันเลยนะครับ
เสียงของเราจะอยู่ประมาณ 2,000 ตรงนี้นะครับ 2,000 เฮิรตซ์นะครับ เราเพิ่มขึ้นไปนิดหนึ่งนะครับ
ก่อนอื่นเลยเราเปิดหน้าโปรแกรม
ปิด
DaVinci Resolve ขึ้นมาก่อนนะครับ
เปิด เห็นไหมครับ ปิด
แล้วก็สร้างโปรเจกต์นะครับ
มันจะมีความคมขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นส่วนของ ความถี่อยู่ประมาณ 4,000 กว่านิดๆนะครับฟัง
ไปที่ New Project นะครับ ใส่ชื่อ
เห็นไหมครับ ความคมชัดของเสียงก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ เอฟเฟก ที่เป็น EQ ออกไปก่อน ประมาณนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งจะแนะนำให้ใช้นะครับ เขาเรียกว่า Compressor Compressor มีหน้าที่นะครับ ทำให้เสียงไม่ดังเกินไปนะครับ แล้วก็เสียงที่มันเบาก็ Compressor ก็จะทำการ เขาเรียกว่ายกเสียงหรือดันเสียงที่เบาเกินไป ให้มี เสียงที่ เขาเรียกว่ามีความเบาและความดังเท่าๆกันนะครับ นี่เดี๋ยวเปิดไปเลย
ผมใส่ชื่อเป็นวิดีโอ1นะครับ Create ขึ้นมานะครับ
อันนี้ปิดนะครับ
พอถึงหน้าตานี้นะครับ
นี่เปิดนะครับ
ครั้งที่แล้วนะครับ
เห็นไหมครับ
เราพูดถึงการใช้งานเบื้องต้นไปแล้วเนาะ
คอมเพรสเซอร์ไม่ต้องปรับอะไรมากมายนะครับ เปิดขึ้นมาก็ใช้ได้เลยนะครับ โอเค ปิดไป นะครับ กลับมาหน้า Edit เหมือนเดิมนะครับ กลับมาหน้า Edit เหมือนเดิม ทีนี้ในส่วนของเสียงพูดนะครับ เราใส่ EQ Compressor ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
สวัสดีครับ EP นี้ก็จะเป็น EP ที่ 4 แล้วนะครับ EP
ลืมอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเราอยากให้เสียง มันมีมิติมากขึ้นนะครับ อาจจะใส่เสียงที่เป็นเสียง reverb ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งก็ได้นะครับ ไหนผมลองดูซิ reverb ถ้าเราเปิดอย่างนี้นะครับ มันก็จะ reverb ก็จะเยอะเกินไป
นี้จะพูดถึง
reverb คือการจำลองความก้องในห้องนะครับ อยู่ที่ว่าเราอยากจะให้มีความก้องขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมลดลงให้หมดก่อน
การใส่ transition
อาจจะใส่แค่นิดเดียวให้รู้สึกว่าในห้องนั้นมีเสียงก้องนิดๆนะครับ
นะครับ แล้วก็การใส่ตัวหนังสือใน DaVinci Resolve นะครับ
ปิด นี่คือปิดนะครับ
วิธีการทำยังไงเรามาดูกันเลยนะครับ
เปิด
ก่อนอื่นเลยเราเปิดหน้าโปรแกรม DaVinci Resolve ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ สร้างโปรเจกต์นะครับ ไปที่ New Project
ใส่สัก0.8 ก็พอนะครับ
นะครับ ใส่ชื่อ
เพราะถ้าเราใส่เยอะมันจะโอเวอร์เกินนะครับ มันจะเหมือนเราพูดในโอ่งประมาณนี้ครับ มันจะก้องมากนะครับ เราใส่แค่นี้พอ
เอาลองไล่อยู่ซิ นะครับ
โอเค เรามาดูในส่วนของ ดนตรีประกอบบ้างนะครับ ดนตรีในเพลงนะครับที่เราใส่มาไว้
สวัสดีครับ EP นี้
เอานี้โซโล่ออกนะครับ
สวัสดีครับ EP นี้ก็จะเป็น EP ที่
ทีนี้เสียงดนตรีมันดังเกินไปนะครับ เราก็ มาปรับในส่วนของ volume อยู่ในส่วนนี้นะครับ volume หรือ จะเลื่อน ที่ตัว แท็กเสียงได้เลยนะครับ
สวัสดีครับ EP นี้ก็จะเป็น
ทีนี้เราจะทำการลดเสียง ดนตรีลงนะครับ โดยการคลิก ที่ หรือเราจะกด Ctrl ที่แป้นคีย์บอร์ดนะครับ ไว้ปุ๊บก็จะมีจุด 2 จุดอย่างนี้หรือนะครับ เราจะมาเลื่อนตรงนี้ได้เลยนะครับ พอเรา เปลี่ยนตรงนี้ปุ๊บมันจะมีจุดขึ้นมาเห็นไหมครับ เวลาเราเอาเมาส์วางตรงไหน แล้วไปที่ volume ปุ๊บเห็นไหมครับ มันก็จะมีจุด ให้เราเลื่อนลงได้เลยนะครับ เห็นไหม ลองดูซิ อยู่ตรงนี้ เลื่อนลง
สวัสดีครับ EP นี้ก็จะเป็น EP ที่ 4 แล้วนะครับ EP นี้จะพูดถึงการใส่ transition นะครับ แล้วก็การใส่ตัวหนังสือใน DaVinci Resolve นะครับ วิธีการทำยังไงเรามาดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลย
เห็นไหมครับ เพลง ทีนี้ในส่วนที่เราไม่ได้พูดนะครับ ในส่วนนี้ ที่เป็น ว่างๆเปล่าในคลิปพูดนะครับ เราก็สามารถเพิ่มนะครับ เพิ่มวอลลุ่มความดังขึ้นได้อีกนะครับ มาคลิกตรงนี้ก่อนนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บนะครับเราสามารถเลื่อนขึ้นได้เลยนะครับนี้ให้มันดัง แล้วก็เบาลงตรงนี้นะครับ
ใส่ชื่อ ผมใส่ชื่อเป็นวิดีโอ1นะครับ create ขึ้นมานะครับ
อันนี้ก็ช่วยในทำให้คลิปของเรามีสีสันมากยิ่งขึ้นนะครับมาดูในส่วนนี้
โอเคนะครับ
ในส่วนนี้ก็เหมือนเดิมครับเพิ่ม ขึ้นไปอีกนิดนึง โอเค ประมาณนี้นะครับ แท็กที่เราไม่ต้องการตัดออกได้เลยนะครับ ส่วนนี้ เลื่อนลงมาที่
ครับกดตัว A เอาละครับก็มาลบต่อนะครับอึ๊บ ก็
ปึ๊บในส่วนนี้ตัดทิ้งได้เลยนะครับ ตัว B ก็ตัว A ลบนะครับ โอเคในส่วนไหนอีก ปึ๊บปึ๊บ
ดูซิย่อขยายนะครับ ฟืบจุดหมดตรงไหนนะตรงนี้ กดแล้วก็ลากใส่กันแล้วก็ ผมสอนไปแล้วว่า
โอเคครับ โอเคประมาณนี้นะครับตัดทิ้ง โอเคครับการใส่ เอฟเฟกต์เสียงนะครับแล้วก็การ ใส่ EQ การใส่คอมเพรสเซอร์นะครับแล้วก็การเขาเรียกว่า automation นะครับเสียงนะครับส่วนไหนเบาส่วนไหนดังนะครับก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราพบกันอีกที EP หน้าต่อไปครับสวัสดีครับ